สนทนาเราต้องได้เสียงมันก่อนถ้าเราภาษาจีนเป็นอักษรรูปภาพเนี่ยยกตัวอย่างคำนี้ เออคำว่าจู้นี่ก็ได้ ตัวเนี้ย อ่านไม่ออกเลย เออ อ่านไม่ออกว่ามันคืออะไรเดี๋ยวขอขาตั้งไลฟ์แป๊บนึง พี่แพนไม่ต้องสะดุ้งเจ้อันนี้อยู่ เจ้ไลฟ์อยู่ค่ะพี่แพน หมาน้อยสะดุ้งนะคะ หมาน้อยทำไมต้องผูกอ่าขวดใช่ไหม วีรกรรมเขาเยอะนะคะวิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> อ่ะเรามาดูในตัวภาษาจีนของเรา อ่ะคำว่าจู่นะคะถ้าเราจะอ่านตัวเนี้ยจะอ่านยังไงให้อ่านออกนะคะเราก็ต้องมีเสียงใช่ไหมคะซึ่งก็ต้องมีจู้อินตัวนี้พยัญชนะตัวเซิงหมู่นี่ตัวอินหมู่นะคะก็คือตัวสระอูแล้วก็ชุยอินก็คือตัวเซิงเตี้ยวเซิงเตี้ยวตัวนี้ก็คือชุยอินเป็นเทียบเสียงภาษาไทยก็คือไม้โทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เวลาอ่านเราจะอ่านแบบนี้ จู่นะคะเวลาสะกดจื้ออูจูชุยอินจูสะกดพยัญชนะสระแล้วก็ใส่วรรณยุกต์อ่านเป็นคำได้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บกิฟก่อน ตัวนี้เราอัดหน้าจอไว้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะ บันทึกไลฟ์ โอเคเพราะว่าเราจะทำเป็นคอนเทนต์ด้วย โอเค นะคะตัวจู้อิน วิธีการง่ายๆ เรามีสมุดคัดอยู่เล่มหนึ่งนะคะมันจะช่วยทำให้เราจำจู้อินได้ง่าย หลายคนบอกว่ามาถึงจู้อินไม่เคยจำมันได้เลยนะคะมันจะค่อนข้างจะยุบยับยุบยับอ่ะเพราะฉะนั้น สามนาทีสำหรับสมุดคัดจู้อิน ทุกคนดูจากตรงนี้ อ่ะมาร้องเพลงกันช่างเกิด นะปอพอมอฟอเตอเทเนเลเกเคเฮจีชีซี มันเป็นอะไรกับการอัดหน้าจอของเราเดี๋ยวกันนะคะ บันทึกไลฟ์ ปอพอมอฟอเตอเทเนเลเกเคเฮจีชีซีจืชื่อซือยูจืชื่อซืออีอูอุยทั้งหมดนี้ยี่สิบเอ็ดตัวแล้วจะคัดยังไงให้จำพยัญชนะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวได้ มาตรงนี้เลย ตัวปอนะคะเริ่มคัดจากตัวนี้ก่อนนะคะเขาจะมีเส้นให้ภาษาจีนซ้ายไปขวาบนลงล่างคัดแบบเนี้ยสองร้อยยี่สิบเท่าไหร่นะ ประมาณสองร้อยยี่สิบสองซ้ำอ่ะนะคะตัวนี้นะคะ อืมคัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวปอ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 ก็จะทำได้ ยกตัวอย่างสิ เรากับทิชชู่เรานี่ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีช่องให้ใช่ไหมคะเวลาเราคัดภาษาจีนเขาจะมีช่องให้เราแบบนี้เวลาเราคัดก็อย่างนี้ปอ ปอ ปอไปอย่างนี้ยี่สิบสองซ้ำนะคะหลายคนดกอัตคัดเหลือเกินนะคะกับกระดาษนะคะอ่ะต่อมาตัวพอ ไม่รู้จะเอากระดาษชิ้นเล็กๆมาจากไหน อ่ะตัวพ่อกี่ ยกมือกี่รอบ อีเออนะคะสองรอบนะคะเหลี่ยงเกอร์ปีหัวอีเออ อี เอออันนี้ตัวพอนะคัดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะจำได้เองนะคะอ่ะมาตัวนี้ต่อตัวมอนี่ง่ายหน่อยนะคะ มอเส้นมาจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเขียนเส้นสู้ก่อนเส้นสู้ก็คือเส้นตรงตรงแนวตรงนี้นะคะมอ แล้วก็หึงเจอ สองรอบเราคัดอย่างเงี้ยสองร้อยยี่สิบกว่าซ้ำ มาตัวฟอต่อ มอกับฟอมันคือตัว ตะแคงนั่นเอง ซ้ายไปขวาบนลงล่างตัวฟอ คัดไปเรื่อยๆสองร้อยยี่สิบสองซ้ำยังไงก็จำได้ ตัวฟอสองรอบแต่ว่ามันมีเทคนิคอยู่บนล่างเท่ากันนะคะเส้นตรงนี้เท่ากัน สังเกตอืม อ่ะตัวฟอ สมุดคัดจูอินกดได้เลยนะคะเจ็ดวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะลงไลฟ์กี่โมงดีสี่ครึ่งไหมอ่ะเราต่อเวลาให้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะลงไลฟ์สี่ครึ่ง ตั้งราคา flash sale ทุกคนบอกกำลังสนุกกับตัวสมุดคัดจูอิน อ่ะให้อีกประมาณ สิบนาที เอาไปคนละเล่มพอนะคะ จากราคาสามสามศูนย์เหลืออยู่สองหกเก้า สองหกเก้า เอาไปคัดให้จำได้ก่อนเมื่อเราคัดจำได้แล้วเราจะกลับมาตรงนี้กัน อ่ะตอนนี้ไปตัวไหนละตัวเตอร์ใช่ไหมปอพอมอฟอเตอร์เทอร์เนเลอตัวเตอร์ เขาคัดอยู่ประมาณสองรอบ อี เออนี่คือตัวเตอร์ ทุกคนดูนะฮะ อีเออ ทำ อี เออ ซ้ายไปขวาบนลงล่างครูพูดจะไม่ห่างจากหลักการเลย เธอนะเตอเทียบเสียงก็คือตัวต่อเต่านั่นเองเธอก็คือทอทหาร สองครั้ง เธอ นะ อ่ะเราจำได้ละ ปอพอมอฟอ เตอเธอเนอเลอ อ่ะปอปา พอพาน มอม้าฟอฟัน ต่อเต่าทอทหารนอหนูลอลิง เราเอามาสะกดกันนะคะสะกดกับเมื่อกี้มันจะมีรูปหวีอยู่ตรงนี้เราจำได้นี่ มันมีสระอะไรบ้าง อา อ เอ เอ ไอ เอ เอา โอ ไปนั่งคัดนะคะจากสมุดคัดจูอินจะจำได้ อัน